เงินที่เราลงทุนไปครั้งแรกเนี่ยค่ะทำไมเราไม่ลงเป็นรายจ่ายตั้งแต่วันแรกที่เราจ่ายเงินซื้อเครื่องจักรจ่ายเงินค่าจ้างช่างในการทำอาคารทำโรงเรือนนะคะทำไมจะต้องมาตัดค่าเสื่อมในอีกระยะเวลาข้างหน้าอีกตามอายุของการใช้งานของเครื่องจักรหรือว่าตามอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะ การลงทุนเครื่องจักรเป็นรายจ่ายได้หรือเปล่านะคะค่ะคำถามนี้เป็นคำถามของน้องท่านหนึ่งที่ถามพี่เก่งในงานสัมมนาที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งจัดที่อยุธยาโดย Exim Bank แล้วก็สสว แล้วก็สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านหนึ่งค่ะ ก็สอบถามพี่เก่งในระหว่างที่พี่เก่งอธิบายเรื่องของค่าเสื่อมราคาเรื่องของการลงทุนนะคะ น้องท่านนี้ค่ะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปผลไม้ แล้วก็จดเป็นรูปบริษัทมาแล้ว สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจมาก็มีผลประกอบการก็เป็นบวกนิดหน่อยค่ะทีนี้น้องก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ซึ่งคำถามของน้องเนี่ยค่ะพี่เก่งคิดว่าน้องๆหลายๆท่านคงจะมีคำถามคาใจเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังสับสนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์ในเรื่องของการ เป็นผู้ประกอบการแล้วก็ต้องลงเงินไปก่อนแล้วทำไมถึงต้องมาตัดค่าเสื่อมนะคะ ในประเด็นนี้ค่ะพี่เก่งขออธิบายพวกเราอย่างนี้นะคะคำถามของน้องท่านนี้ค่ะถามพี่เก่งมาสองคำถามว่าคำถามแรกคือว่าน้องท่านนี้นะคะมีการลงทุนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงโรงเรือนอาคารนะคะไปประมาณสักสองล้านกว่าบาท เพื่อจะทำเรื่องของตัวผลไม้แปรรูปแล้วก็เงินที่น้องเอาเข้ามาลงทุนนี่นะคะก็ไปกู้ยืมจากญาติพี่น้องของตัวเองหรือว่าไปกู้ยืมคนข้างนอกเข้ามาประมาณสองล้านกว่าเช่นเดียวกันแล้วก็มีการเสียดอกเบี้ยให้กับคนภายนอกด้วยนะคะคำถามของน้องคือว่าเงินที่เราลงทุนไปครั้งแรกเนี่ยค่ะทำไมเราไม่ลงเป็นรายจ่ายตั้งแต่วันแรกที่เราจ่ายเงินซื้อเครื่องจักรจ่ายเงินค่าจ้างช่างในการทำอาคารทำโรงเรือนนะคะทำไมจะต้องมาตัดค่าเสื่อมในอีกระยะเวลาข้างหน้าอีกตามอายุของการใช้งานของเครื่องจักรหรือว่าตามอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในประเด็นนี้ค่ะพี่เก่งขออธิบายอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของค่าเสื่อมราคาหรือว่าการลงทุนนะคะให้เรามองเป็นสองเรื่องนะคะคือหนึ่งเรื่องของกระแสเงินสดเราเป็นผู้ประกอบการนะคะเราจะต้องวางแผนเรื่องกระแสเงินสดแล้วก็วางแผนเรื่องกำไรขาดทุนไปพร้อมๆกันนะคะเรื่องการลงทุนค่ะเราต้องคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำธุรกิจหนึ่งอย่างนะคะแล้วยิ่งเราเป็นโรงงานผลิตนะคะอันนี้เราก็ต้องคำนวณก่อนว่าเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเท่าไหร่จะมีรายได้เข้าเมื่อไหร่นะคะถ้าธุรกิจเรามีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ย cash flow ที่จะเข้ามามันก็จะเข้ามาเร็วนิดนึงนะคะดีกว่าที่ธุรกิจที่ยังไม่มีลูกค้าไม่มีฐานลูกค้าเลยต้องสร้างฐานลูกค้าใหม่ก็ทำให้เรื่องของการใช้เงินลงทุนหรือว่าการจะต้องรอระยะเวลาในการเงินเข้าเนี่ยมันก็จะช้ากว่าปกตินะคะทีนี้เวลาเราเรามองเรื่องนี้ค่ะเราต้องมองเป็นสองประเด็นคือหนึ่งเรื่องของการวางแผนกระแสเงินสดเราต้องรู้ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะในการลงทุนครั้งแรกแล้วก็อีกอันนึงค่ะเรื่องของการวางแผนเรื่องของ การทำงบกำไรขาดทุนนะคะ เราจะต้องรู้ว่าในการที่เราลงทุนแล้วก็เราทำธุรกิจเนี่ยจุดไหนที่เรามีกำไรคือหมายความว่าจุดที่เป็นจุดคุ้มทุนนะคะ ต้องรู้ด้วยว่าระยะเวลากี่ปีถึงจะคืนทุน รวมถึงเรื่องของกระแสเงินสดที่ต้องเตรียมสำหรับทำธุรกิจด้วย เพราะบางคนนะคะมาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทค่ะ จดด้วยทุน หนึ่งล้านบาท แต่มีเงินเข้าบัญชีจริงๆเงี้ย สองหมื่น บาทนะคะ แล้วที่เหลือกู้เงินนอกระบบเข้ามา หรือว่าต้องไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้เข้ามาอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องกระแสเงินสดนะคะ เพราะบางคนค่ะไม่ได้มีลูกค้าในมือ เวลาเราทำธุรกิจเราก็เริ่มจากเล็กๆกันนะคะ มันก็ต้องเรื่องวางแผนเรื่องกระแสเงินสด แล้วก็วางแผนเรื่องของกำไรขาดทุนด้วย ทีนี้ในเรื่องของคำถามน้องว่าทำไมจะต้องบันทึกเป็นค่าเสื่อมราคาไม่สามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของตัวมาตรฐานบัญชีแล้วก็มาตรฐานเรื่องภาษีอากรค่ะ ซึ่งสองเรื่องเนี่ยค่ะบัญชีกับภาษีเหมือนกันนะคะในเรื่องนี้ เนื่องจากว่าการลงทุนทรัพย์สินนะคะมันจะเป็นเรื่องของที่ดินอาคารอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มีอายุการใช้งานมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ค่ะทางบัญชีและทางภาษีใช้หลักการเดียวกัน ก็คือว่าวันที่เราจ่ายเงินไปวันแรกจะเป็นกี่ล้านก็แล้วแต่นะคะ เราต้องตัดค่าเสื่อมของทรัพย์สินเนี่ยค่ะสมมติลงไปหนึ่งร้อยบาท แล้วมีอายุการใช้งานห้าปี เราก็ต้องตัดค่าเสื่อมปีละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ในทางบัญชีกับกับทางภาษีมองว่าทรัพย์สินแต่ละตัวค่ะมีอายุการใช้งานมากกว่าหนึ่งปี แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้ในอนาคตตามอายุการใช้งานของมันนะคะ ถ้าเราคิดว่าถ้าเกิดเราเอาทรัพย์สินวันที่เราจ่ายเงินนะคะลงเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อน ปีแรกที่เราลงทุนไปมันก็ขาดทุนเลยนะคะ งบเราก็ขาดทุนเลย พอปีที่สองที่สามงบเราก็พอเริ่มมีกำไร มันก็ทำให้เราไม่มีค่าใช้จ่ายไปหักอะไรนะคะ เราก็จะมีกำไรแล้วก็เสียภาษีจากปีที่สองเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ หลักการบัญชีหลักการภาษีเนี่ยค่ะ เหมือนกันค่ะ คือยึดเรื่องของความสม่ำเสมอ ยึดเรื่องของความสมเหตุสมผล แล้วก็เรื่องของแมทชิ่งรายได้กับต้นทุนนะคะ อันนี้พี่เก่งก็ได้อธิบายน้องท่านนี้ไปประมาณนี้นะคะคำถามของน้องอีกนิดนึงนะคะ น้องถามว่าไอ้ตัวเงินที่น้องกู้เงินจากบุคคลข้างนอกเข้ามาใช้ในกิจการ สองสาม ล้านบาทนะคะ แล้วมีการเสียดอกเบี้ยให้กับบุคคลภายนอกด้วยเนี่ย รายการนี้ค่ะนักบัญชีของที่น้องเขาใช้บริการอยู่นะไม่ได้แนะนำว่าสามารถจะเอามาลงเป็นเรื่องของคิดดอกเบี้ยระหว่างกันได้เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้ค่ะพี่เก่งอธิบายน้องไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนเช่นกันค่ะว่าถ้าเรามีการกู้เงินจากบุคคลภายนอกเข้ามานะคะแล้วเสียดอกเบี้ย อันนี้ค่ะ กรณีนี้มันจะมีสองช็อตนะคะ ก็คือเรากู้เงินบุคคลภายนอก แล้วเราจ่ายเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยคืนเขาทุกเดือนนะคะ กรณีนี้ค่ะ ถ้าจะให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็สอดคล้องกับการทำธุรกิจนะคะ ให้เราทำสัญญาเงินกู้ขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับนะคะ เป็นสัญญาเงินกู้ระหว่างตัวกรรมการกับบริษัทค่ะ ว่ากรรมการเอาเงินให้บริษัทยืมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยระหว่างกันเท่าไหร่ อาจจะใช้อัตราดอกเบี้ยเดียวกันก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเลขมันสอดคล้องกัน แล้วก็ได้ไม่มีเรื่องของตัวเลขที่ต่างกันนะคะ รายการแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะบันทึกว่ากรรมการเอาเงินมาให้ยืม แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้กรรมการได้ กรรมการจะได้ไม่ต้องแอบสอบตัวดอกเบี้ยที่ต้องควักเงินตัวเองจ่ายให้กับบุคคลภายนอก ทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็รายการนี้ก็เป็นดอกเบี้ยจ่ายที่สามารถลงในเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ไม่ผิดเรื่องหลักการนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีเอกสารที่มาที่ไปให้ถูกต้องนะคะนี่พี่เก่งก็อธิบายน้องไปลักษณะแบบนี้ ทีนี้ค่ะก็ในเรื่องของตัวการลงทุนนะคะ พี่เก่งอยากให้พวกเรามองแบบนี้ค่ะว่าการลงทุนทุกตัวนะคะ มันมีเรื่องของอายุการใช้งานมาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของตัวการคิดค่าเสื่อมมาเกี่ยวข้อง เราก็ต้องคำนวณเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราต้องดูด้วยว่าขนาดการลงทุนเราต้องเหมาะสมกับธุรกิจเราด้วยนะคะ ไม่ลงทุนด้วยเงินลงทุนมากเกินไปกับรายได้ที่จะเข้ามา ไม่งั้นจะกลายว่าเราเนี่ยใช้เงินสดมากไปนะคะ แล้วทำให้กระแสเงินสดที่จะหมุนกลับมามันก็จะติดขัดนะคะ แล้วก็จะประสบปัญหาเรื่องของ cash flow ในอนาคตด้วยค่ะ พี่เก่งก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนจบนะคะ พี่เก่งมีความน่ารักของน้องท่านหนึ่งค่ะ ก็เป็นน้องที่ติดตามพี่เก่งมาจาก YouTube นะคะ น้องอยู่ที่หนองบัวลำพู แล้วก็เห็นพี่เก่งมีการประชาสัมพันธ์ว่ามีการจัดสัมมนาที่อยุธยานะคะ ก็ขับรถจากทางหนองบัวลำพูมาฟังการบรรยายของวิทยากรในงานนี้นะคะ น้องก็บอกว่าได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆกับการที่ได้รับฟังข้อมูลต่างๆค่ะ แล้วก็น้องท่านนี้ค่ะทำธุรกิจขนส่งนะคะ แล้วก็คิดว่าจะมาใช้บริการทำบัญชีกับเรื่องของงาน consult ของพี่เก่งด้วย เดี๋ยวพี่เก่งจะอธิบายคลิปหน้านะคะในเรื่องของธุรกิจขนส่งสำหรับที่จะให้กับน้องๆที่ทำธุรกิจขนส่ง แล้วก็มีทั้งขนส่งกับบริการรวมกันอยู่ในตัวเนื้องานของน้องๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ